ข้าวขาวหลา หนูจะกินอะไรลูก อันนี้เม็ดมะม่วง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ว่าล่าอยากกินบะผัก นี่แน่ปลามา
เที่ยงกัน โอ้ร้านเขาเนี่ย
นึ่งผัก นึ่งผัก พี่โขงบอกว่าอันยาปูบอกเจอเจอผักมาให้หนูกินนะหนูอยากกินนึ่งผักอ่ะ หยิบเอาเลยลูกหนูจะกินอะไรหยิบเลย บรอกโคลี่ อยากกินบรอกโคลี่ครับ ซื้อซื้อนึ่งผักมาให้น้องโขงครับ น้องโขงบอกว่าชอบกินนึ่งผักครับย่าครับ อืม